ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ มื้อนี้มาพบกับช่องตั้มหล่วยหล่าย chanel ครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาต้มเขียด ต้มอึ่งนะครับผม จั่งใดฝากกดติดตามแหน่นำแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับช่องน้องใหม่นะครับผม ไปพบกันเลยครับผม ฝนตกแรงครับก็เลยได้เขียดได้อึ่งครับผม ก็สิมีเขียดน้อยเนาะ เทิงเขียดเทิงอึ่งครับผมปีนี้
นี่ครับต้มอึ่ง อ๋อ นี่ต้มอึ่ง
ต้มอึ่งในหม้อ หาสีกระเดยกระเด
นี่แจ่ว
แล้วคือออยแพ้อยู่ในเปียก
นี่ต้มเขียด ต้มเขียด เขียดใส่ใบบักขาม
โคราชมาถ่ายรูปโบราณโอ้ย
ต้มเขียด อืม
ถ่ายรูปโบราณเขาเว้ย บ้านหมูมีว่าคือว่าจะย่างอ้อมหมดอยู่
ต้มอึ่ง
แล้วสั่นมันอยากให้ฉีดเนี่ยก็ต้องเจ็บ
ต้มอึ่งครับมื้อนี้ อึ่ง
นี่ก็จะขอยาเข็มมาเด้อฉีดให้ ถึงนี่เหรอ ฉีดประจำเลยฉีด
หมออู้เราก็ฉีด
เออฉีดได้มานี่แหละ
ฉีดยาเจ็บอยู่ มันเดี๋ยวเจ็บปวดๆจังหน่อย
มาข่อยบ่ได้ไปหาหมออย่างนี้เตียงผมซื้อยามันเสียด้วย